แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มึงยังไม่ติดว่าไม่ใช่แล้วแว่น แว่นครับพี่แว่นเกินไปหรือเปล่าครับ พี่ไม่ติดเลยอ่ะพี่ เออขอบวกหนึ่งอุ่นใจไว้ก่อน จะ สาม เอ็ม แล้วเนี่ยทุนเนี่ย คือถ้าขาดทุนคือเงินผมหายเลยนะ ต้องใช้บริการตีรถ มาเลยมาใช้เลยตีรถผมถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องตีรถเนี่ย ดูดิ เฮ้ยแว่น สาม เอ็ม นะแว่นอย่าให้ถึง สาม เอ็ม นะ ก็คิดดูเอา บวกหนึ่งยังแตก คือถ้าของหายได้เมื่อกี้หายแล้วนะ แว่นแม่งเอาสุดเฮ้ย ขอร้องละแว่น กูขอร้องมึงละแว่นกูไหว้มึงกูไหว้มึงละแว่น เออไอสัตว์ เชี่ยแว่นแม่งเอาสุด บวกหกง่ายเนี่ยก็มายุผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็เจ๊งอีก โดนไปจะ สาม เอ็ม แล้วเนี่ยยังไม่เห็น วี่แววว่าจะได้ทุนเลยเนี่ย เฮ้ย เหลือห้าใบแล้วว่ะ ติดครั้งเดียวจริงอ่ะกูดึงมา สองร้อยห้าสิบ เค เนี่ยติดครั้งเดียวจริงอ่ะ เออ เฮ้ย สองร้อยห้าสิบ เค กูไม่มีความหมายอะไรเลย ติดสองครั้ง แตกด้วย แว่นเพื่อนเลิฟ นายทำงี้กับเราเหรอแว่น นิสัยไม่ดีเลยนะแว่นนะ
A few moments later.
กูไม่เลิกอ่ะมึงไม่ติดกูไม่เลิกอ่ะ บล็อกบล็อกมาเลยนะถ้าจะให้ผมตีรถเอามาให้ผมเลยเดี๋ยวผมตีให้ตัวนี้เลยตีรถมา ผมพร้อมตีรถให้แล้ว เอามาให้ผมเลยมาเดี๋ยวผมตีรถให้ บล็อกบล็อกจะตีรถใช่ไหม เดี๋ยวผมตีให้มาเอามาให้ผมเลยมาของเนี่ย
A few moments later.
ไปสามจุดสี่ห้า นี่คือทุนของเรา สาม เอ็ม สี่ร้อยห้าสิบ เค เชี่ยซื้อแคสมาสองร้อยห้าสิบ โดนใบบวกไป หนึ่ง เอ็ม โดนใบบวกไป หนึ่ง เอ็ม มาดูว่าผมจะได้คืนหรือเปล่า ขออนุญาตลบ โดนใบบวกไป เอ็ม หนึ่ง หกสิบใบกับซ้ำหกสิบใบ โอ้คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ผมว่ามันคุ้มตั้งแต่ได้แหวนแมว อาร์ จี บี แล้วคุ้มแล้ว สามร้อยบาทน่ะคุ้มตั้งแต่แหวนแมวแล้ว เริ่มเลย เริ่มเลย ลูกพ่อหมันหมานลูกพ่อ เอ้ยดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณเจ็ดจุดห้าอ่ะ เจ็ด จุดห้าเฮ้ยถูกปะวะ มันก็ต้องเป็นเจ็ดสิบห้าดิ เจ็ดสิบห้านะ ไป โหดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็เจ็ด ก็โอ้โหไม่คุ้มเท่าไหร่วะ บวกอีกเจ็ด เป็นร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยสี่ ร้อยสี่ห้า เฮ้ย เป็นต้องเป็นหนึ่งจุดสี่ห้าสิ หนึ่งจุดสี่ห้ากูหลอนอะไรวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหก เป็นสอง เอ็ม หรือเปล่าวะ ผมคำนวณผิดหรือเปล่าวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก น่าจะไม่ผิดหรอกสอง เอ็ม แล้วหรือเปล่าถ้าสอง เอ็ม นี่คือคุณกูคืนทุนแล้วนะ ผมหลอนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว รอบแรกเท่าไหร่รอบแรกเจ็ดร้อย รอบที่สองหกร้อยรอบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดร้อยอ่ะ บวกอีกเมื่อกี้ น่าจะหกร้อยมั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกหกร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้า บวกอีกหกร้อย กูหลอนอะไรวะเนี่ย เจ็ดห้าศูนย์บวก หกศูนย์ศูนย์บวกหกศูนย์ศูนย์เออนี่นี่คือที่ผมได้ตอนนี้ อืม ไม่แคสสามจุดห้าใช่ไหม ผมดึงมากี่ชิ้นวะ หนึ่งสองสามสี่ สอง เอ็ม เออสามจุดห้าว่ะ ทุนเราสี่จุดห้า อันนี้คือได้มา หนึ่งจุดเก้า เอ็ม ละ ไปต่อ ลงดันก็ลงอยู่ครับ อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมอันนี้ด้วยก็ประมาณแปด เป็น บวกแปดร้อย สองจุดเจ็ด โอ้โห เหี้ยเหลือสามชิ้นกูขาดทุนแน่ๆ ยังไม่ได้ เพิ่งได้ครึ่งเดียวเองเนี่ย ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไอ้เหี้ยสองชิ้นนี้คือ มันจะได้กำไรไหม มันอยู่ที่สองชิ้นนี้แหละ มันอยู่ที่สองชิ้นนี้แหละ เชี่ย กูมาทดลองเหี้ยอะไรเนี่ย หาเรื่องให้ตัวเองเสียตังค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ตัวนี้ ร้อยห้าสิบ เป็นสองแสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าร้อยห้าสิบ เหมือนจะเจ๊งว่ะ เหมือนจะไม่ได้อะไรเลย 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 ขอคุ้มๆลูกพ่อ เรียบร้อย ขาดทุน เฮ้ย เหมือน เอ้ย ไม่ขาด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ประมาณแสนห้า เป็นห้าแสนห้า อืม นั่นแหละ ลบ เป็นสี่จุดหกห้า ลบสี่จุดสี่ห้า กูทำไปเพื่ออะไร เนี่ยกำไรผม โดนภาษีอีก ผมโดนภาษีอีก อ่ะ โดนภาษีอีกได้จะเหลือประมาณหมื่นหนึ่ง โดนภาษีก็หมดแล้ว ดีไม่ดีแม่งขาดทุนด้วย ผมทำไปเพื่ออะไร ผมทำไปเพื่ออะไร ขาดทุนนี่เยอะ